สวัสดีนักเรียนป.6 ที่น่ารักทุกคนนะคะ รวมถึงผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านด้วยค่ะ ในส่วนของสัปดาห์นี้ 老师ก็จะเอาในเรื่องของของหวานนะคะมาสอน ของหวานในภาษาจีนก็คือ 甜品甜品 นะคะ ก็คือสัปดาห์นี้ก็จะให้ท่องคำศัพท์เหมือนครั้งที่ผ่านมานะคะ ท่องก่อนแล้วสัปดาห์ต่อไปก็จะเป็นการบ้านในส่วนของแต่งประโยคนะคะ เรามาดูคำศัพท์กันเลยนะคะ คำศัพท์คำแรก เค้กนะคะ เค้กภาษาจีนเราจะพูดว่า 蛋糕蛋糕 นะคะ เค้ก คำต่อมานะคะ 布丁布丁 พุดดิ้งนะคะ คำต่อมาค่ะ 薄烤饼薄烤饼 แพนเค้กนะคะ 果冻果冻 เจลลี่นะคะ หรือว่าเยลลี่ที่เราเรียกกันนะคะ ค่ะ ต่อมาคุกกี้ 饼干饼干面包面包 ขนมปังนะคะ 面包感化饼干感化饼干 วาฟเฟิลนะคะ คำสุดท้ายนะคะ 冰淇淋冰淇淋 ไอศกรีมค่ะ ลองทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ คำแรก 蛋糕蛋糕 เค้ก 布丁布丁 พุดดิ้ง 薄烤饼薄烤饼 แปลว่าแพนเค้ก 果冻果冻 เยลลี่ 饼干饼干 คุกกี้ 面包面包 ขนมปัง 感化饼干感化饼干 วาฟเฟิล และคำสุดท้ายนะคะ 冰淇淋冰淇淋 ไอศกรีมค่ะ และนักเรียนลองไปฝึกท่องกันดูนะคะ การบ้านก็คือในสัปดาห์นี้ก็คือ ท่องได้แล้วก็อัดเป็นคลิปวิดีโอและแนบส่งในโน้ตกลุ่มภาษาจีนป.5 เหมือนเดิมนะคะ
再见。
ถ้าใครสงสัยก็ทักมาถามเป็นไลน์ส่วนตัว ไลน์บุคคลได้เลยนะคะ ในส่วนของสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ